สวัสดีครับ ผมเชฟไบรท์นะครับ ก็ได้พามาเที่ยวที่อูเดนเซ่เซนทรัมนะครับ อีกเมืองหนึ่งของประเทศเดนมาร์กนะครับ เราไปดูผู้คนกันครับ ขณะนี้เป็นเวลา 10:30นะครับ เวลาเช้านะครับ ผู้คนก็เดินสัญจรกันไปนะครับ แต่บางคนก็ใส่แมสบางคนก็ไม่ใส่นะครับ เชฟไบรท์จะพาเที่ยวใน ศูนย์กลางของ จังหวัดอูเดนเซ่นะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะครับ เราก็มีสิ่งที่สวยงามครับผู้คนก็เดินสัญจรไป มีทางแยกอยู่ 4-5 ทางครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นป้ายไหมครับเขาเรียกถนนเดินเล่นนะครับ ก็คือโกเก๋นะครับภาษาเดนมาร์ก ครับเชฟไบรท์อยากจะพาเที่ยวครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศ รอบๆนะครับ ไป เดินไปกันครับ อันนี้เห็นไหมฮะป้ายเขาจะชี้แนะว่าเห็นไหมครับที่ชี้แนะว่าขณะนี้เราอยู่ตรงไหนจุดไหนนะครับ อันนี้ก็มีคนใส่แมสมั้ง ขณะนี้ ร้านโรงยังปิดอยู่นะครับ มันเป็นช่วงที่ประเทศยังสั่งปิดอยู่นะครับ ธุรกิจก็เงียบเหงาซบเซากันไปนะครับ ก็ต้องดู อ่ะ ไปเดินไปเรื่อยๆครับผม จะพาเที่ยว ครับ นี่ก็ร้านรองเท้านะครับ ปิดหมดเลยครับ ดูสิครับรอบๆ เห็นไหมครับป้าย ก็ทุกที่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นร้าน Fooding Tiger นะครับโคเปนเฮเกนนะครับ เห็นไหมครับ ป้าย ปิดหมดเลยครับ อันนี้ก็คือขายร้านขาย ขายเครื่องสำอางนะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง ยังเปิดอยู่ครับ นะครับ ก็จะมีราคานะครับ อันนี้เขาบอกประหยัดได้ 70% นะครับ อันนี้ก็คือ ขายเร็วครับเขาเรียกอะไรฟู้ดเวก 29 ครับ อันนี้คือ 9 โคนนะครับ 9.95 นะครับ ก็คือ10 โคนนั่นแหละ ไปเที่ยวกัน ครับผู้คนครับ เดี๋ยวพาเที่ยวครับ ครับแต่ละเมืองแต่ละจังหวัดของประเทศเดนมาร์กมันก็จะมีผู้คนนะครับ ใช้ การเป็นอยู่ เหมือนกันนะครับอันนี้คือแบงค์นะครับ อันนี้ก็คือตู้ กดเงินนะครับ ATM ครับ ไปเราเดินไปเรื่อยๆครับ อันนี้เขาก็บอกว่าป้ายสีแดงๆเขาจะเขียนว่า Hold afstand Hold หอยก็คือเดินไปด้านซ้ายด้านขวาครับก็คือ ก็จัดเป็นระเบียบนะครับอันนี้ร้านรองเท้าลดราคามากเลยนะครับ40 ถึง 50 สตาร์ทตั้งแต่ 20 จนถึง 50% นะครับก็คือสินค้า ครับอันนี้ก็เป็นอีกที่นึงครับเมือง บ้านเมืองเขาก็อย่างนี้แล้วครับ ไปพาเที่ยวครับ อันนี้ร้านโลงนะครับ เป็นร้าน โอ้โหร้านนี้ลด 70% นะครับเขาเรียกอะไร New Year's นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็น กระเป๋านะครับก็คือราคาให้ดู ครับ ตึก รามบ้านช่องเขานะครับอันนี้ก็คือ ครับ โอเคครับ ยังไงเชฟไบรท์ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ